สวัสดีค่ะ สถานีแห่งความสุขมาแล้วจ้า เฮฮัชชา โอ้โห ใกล้กันมากใช่ไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูธัญญาสถานี ช่องนี้ช่องของความสุขมาแล้วจ้า ธัญญาเปิดเพลงไว้หน่อยเนี่ย <laughs> สวัสดี สวัสดีทั่วโลกทุกประเทศเลยนะจ๊ะ ทำมือถือไม่เสร็จเลยค่ะคุณขา <laughs> ยังไงก็ต้องไลฟ์ค่ะวันนี้ มาค่ะมา เฮ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ วันนี้มาแจกค่ะคุณคะ วันนี้มาแจกนะคะคุณคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั่วโลกทุกประเทศเลยนะคะ คิดถึงเชียร์คิดอุ้ย111ขอบคุณพ่อจักรวาล confirm ค่ะ มาสั้นๆค่ะคุณขาเนื้อหา5 นาที เฮ้ สวัสดีทั่วโลกทุกประเทศเลยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดเจนมากแม่ คมชัดระดับ Full HD ระหว่างรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันเลยนะจ๊ะพี่ <laughs> ตื่นเต้น พิมพ์เลข1แล้วก็ slash ชื่อเล่นมาด้วย เราจะได้เป็นเพื่อนสนิทกัน เอาเบาๆนะธัญญา อยู่ที่ไหนกันบ้างรายงานตัวค่ะคุณขา วันนี้นะคะ กล่องสุ่ม 999 ของขวัญให้คุณ อย่างไร เขียนคำว่าดีไปใช่ไหมเนี่ย โอเคค่ะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆขออนุญาตแบ่งปันแป๊บหนึ่ง เราต้องเช็คน้ำใหม่ๆนะคะคุณขาเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆนะคะขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง ภาพชัดเสียงชัดเจน
ระหว่างรอเพื่อนๆนะคะขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงแป๊บนึง
โอเค <laughs> อันนี้คือสดมากแม่
ภาพชัดเสียงชัด
ธุรกิจ100 ล้านทำงานคนเดียวนะคะคุณขา
ระหว่างรอ
<laughs> มาค่ะมา เฮ้ โอเค ใครอยากได้ของขวัญเข้ามา โอเคเลย มาเราเบาเสียงก่อนธัญญา เอาแล้วเสียงแม่ไปยังไงอะลูก เอาละครับเสียงแม่ไม่ไปไม่มาแล้วครับตอนนี้ <laughs> ธุรกิจ100 ล้านนะคะรับสมัครพนักงานเพิ่มค่ะ2 คนพอตัวเองกับตัวเขาพอ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแบ่งปันแป๊บนึงนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันเลยจ้า เฮ้ สวัสดีสวีดัตที่รักทุกคนมาจะมา รู้เลยว่ามีใครบางคนรออยู่ แชร์ก่อนธัญญา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะขออนุญาตแชร์แบ่งปันแป๊บ ก่อนที่ธัญญาจะแชร์ธัญญาจะเอามาเขียนก่อนนะ ของขวัญจากใจเพื่อคุณ เข้ามาแล้วทักทายกันเลยนะจ๊ะ เต้นรอเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะคุณ มะละกอกล้วยส้มคุณมานะมานีปิติชูใจคุณหญิงทุกหญิงคุณชายทุกชายคุณคมสัน คุณ พัชริน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้
โอ้โหเป็นไงคะ
รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา
เบาเสียงนิดนึงจะธัญญา เห็นไหมเป็นเขาเรียกว่าเป็นดีเจไปพร้อมเลยนะคะคุณ <laughs> เป็นดีเจไปพร้อมเลยนะคะคุณขาแบบหัวเราะสะใจ วันนี้พาคุณยายออกกล้องคุณยายแบบว่า คุณยายแบบดีใจมาก ออกอีกลูกออกอีกเดี๋ยวพาไปออก TikTok แม่ <laughs> มาจะมาเดี๋ยวคุณย่าขออนุญาตแชร์ไปที่กลุ่มก่อนนะจ๊ะ ใครได้เจอกล่องสุ่มโคตรโคตรโชคดีเลยค่ะปี 2022 นี้นะคะ กล่องสุ่มนะคะคุณขากล่องสุ่มจาก จักรวาลแห่งความมั่งคั่งนะคะจาก GSW นะคะ โอ้ยเราทำไมตื่นเต้นขนาดนี้ท่านเนี่ย ท้องเต้น เฮ้ย นะจ๊ะคุณจ๋า เข้ามาแล้วทักทายกันเลยนะจ๊ะคุณธัญญาขออนุญาต ทำความเขาเรียกว่าทำความรู้จักกับ อภิชาติมือถือแป๊บหนึ่ง เราเก่งเราทำได้ทุกอย่างธัญญา เฮ้ ชะ ระหว่างรอเพื่อนๆนะจ๊ะ ดีอย่างไรโอเค ใครเจอโพสต์นี้โคตรของโคตรโชคดี ฟังเพลงจบก็ไปนอน <laughs> ฟังเพลงจบก็ไปนอนนะจ๊ะที่รักจ๋ามา เดี๋ยวจะไปตอบคำถามให้กับครอบครัว TikTok ด้วยเนี่ยเรามาแป๊บเดียวพอ5 นาทีเนาะ ก็มีถามเข้ามาเยอะเลยนะคะแล้วคุณธัญญาขอไปตอบพรุ่งนี้นะคะเพราะว่ากำลังรวบรวม สลีปด้วยนะคะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันเลยนะจ๊ะ ภาพชัดเสียงชัดอยู่เนาะ เดี๋ยวนะ เราเปิดไปแล้ว สวัสดีอีกรอบนึงนะคะอย่างเป็นทางการค่ะครูธัญญาออร่าแสนล้านค่ะจากพนักงานประจำนะคะตอนนี้ก็เข้ามาสู่โลกออนไลน์ด้วยการเจอกับแบรนด์ TSW นะคะ TSW มาครูธัญญามาพร้อมกับ TSW ตื่นเต้น <laughs> TSW Intelligent System of Wealth นะคะ TSW ระบบอัจฉริยะแห่งความมั่งคั่งระดับโลกกับคุณครูสิตา TSW แบรนด์นี้สร้างมหาเศรษฐีทั่วโลกค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใครค่ะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะสัญชาติไหนเชื้อชาติไหนอยู่ในป่าเขาเนาไพรค่ะคุณทุกคน คือคนสำเร็จค่ะคุณขาคุณทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณมาเจอแบรนด์ TSW นะคะ ซึ่งเราทุกคนค่ะที่เข้ามาค่ะคือ ไม่เกี่ยวว่าวุฒิการศึกษาอะไรไม่เกี่ยวว่าอายุเยอะอายุมากอายุน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวเลยค่ะคุณขาเกี่ยวที่คนมีใจเท่านั้นเองมีใจนะที่นี้เราก็เรียนกันมาเยอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีใจเรื่องอะไรมีใจดีใจงามก็มีแค่นั้นเองค่ะคุณขา <laughs> นะคะ แล้วคราวนี้ค่ะ คุณจะได้อะไรคะจากการที่คุณเข้ามาซื้อกล่องสุ่มค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือ ถ้าคุณซื้อชุดเดียวเนี่ย ก็คุณก็ได้ลุ้นค่ะ โอ้โห คุณคะซื้อ999นะคะ คุณคือตอบคำถามเลยนะคะ คือไม่อะไรเยอะ <laughs> ตอบคำถามเลยนะคะ ไฟครูธัญญาไปไหนเนี่ย <laughs> เห็นชัดเจนอยู่นะคะ ขาวจั๊วะเนาะ แล้วเป็นไงคะ111ขอบคุณพ่อจักรวาล confirm อีกรอบโอ้ยตื่นเต้นแท้ๆนะคะ คุณขา แล้วคราวนี้นะคะ คุณก็เป็นไงคะ ได้ของขวัญในกล่องนะคะ1กล่องนะคะอันนี้คือ 1,590 บาท ถึง 8,900 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณค่ะ เปิด5กล่องของขวัญนะคะคือ5ชุดอ่ะ คุณก็จะได้ร่วมสิทธิ์ค่ะ ลุ้นรับค่ะคุณขาลุ้นรับค่ะคุณขาตับสั่นกันเลยทีเดียว คุณจะคาดไม่ถึงนะคะ คุณต้องคาดเข็มขัดก่อนมาฟังครูธัญญานะคะ เพราะอะไรคะ คุณจะคาดไม่ถึงค่ะพี่น้อง พี่น้องจะคาดไม่ถึงนะคะนะคะ คุณขา ซึ่งคุณจะได้อะไรคะ ลุ้น รถสปอร์ตค่ะคุณขา MG ค่ะคุณขาตัวท็อปค่ะคุณขาพร้อมกับ เขาเรียกว่า option ทุกอย่างเลยคือตกแต่งให้หมดเลยค่ะคุณขาไม่พอนะคะคุณขาคุณยังได้ร่วมลุ้นทองคำค่ะคุณขาทองคำเสร็จยังไม่พอค่ะคุณขาอั่งเปาอีกต่างหากพร้อมกับอะไรคะอั่งเปาแล้วยังไม่พออีกค่ะคุณขายังได้ลุ้นอีกมีเงินสดไม่รู้ว่าจะเป็นเช็คด้วยหรือเปล่านะคะแล้วรถอาจจะไม่ได้มีแค่คันเดียวค่ะคุณขาเป็นไงคะอุ้ยคาดไม่ถึงใช่ไหมล่ะคาดไม่ถึงแน่นอนเพราะอะไรคะเพราะว่าจาก คุณครูสิตานะคะซึ่ง ปีเดียวนะคะที่ใช้การตลาดเหนือมนุษย์แล้วก็ใครที่ได้เข้ามาค่ะแล้วได้สมัครเป็นตัวแทนค่ะโดย5ชุดนะคะที่คุณเปิดบินอ่ะคุณก็จะได้ขึ้นตำแหน่งเป็นตัวแทนโดย automatic ค่ะคุณขา แล้วคุณได้ของขวัญไปนี่ ถึง8แต่ 8,900 ใช่ไหมของขวัญน่ะคุณได้ของขวัญไปเป็นหมื่นคุณได้ของขวัญได้ผลิตภัณฑ์สินค้าที่เกรด A ค่ะคุณขาเป็นสินค้าที่แบบว่าคือระดับกลางถึงระดับสูงเลยนะคะซึ่งเป็นเกรด A เลยซึ่งขายดีหนักมากแล้วเอามาแจกให้คุณทุกคนค่ะที่คุณเห็นโอกาสนะคะซึ่งใครเห็นโอกาสก็คว้าไปค่ะคุณขานะคะแล้วสามารถที่จะเปิดบินโดยที่ใช้กล่องของขวัญค่ะขึ้นเป็นถึงVIP Super VIP หรือเป็น สุดเขาเรียกว่าที่สุดเลยของการเป็นนักธุรกิจนะคะคือ Business Owner ค่ะซึ่ง เป็นนักลงทุนผู้ชาญฉลาดนะคะได้ คือได้กำไรจากในระบบอะ มากกว่า 50% นะคะคือทางระบบได้น้อยค่ะได้น้อยกว่า business owner อีกเนี่ยโอ้โหเมื่อเราเห็นโอกาสนะคะเราเป็นไงคะเฮ้ยได้เข้ามาแล้ว ใครที่เข้ามาในแบรนด์นี้นะคะคุณจะต้องผ่านการทดสอบด้วยด้วยการเรียนค่ะคุณคะเรียนคลิปมหากาพย์21 วันยังไม่เคยเรียนเลยเรียนพร้อมกับการที่คุณมาเปิดบินได้เลยพร้อมกับอะไรคะเปลี่ยนความคิดของเราเสร็จแล้วคุณก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นน้ำดีอ่ะเป็นน้ำดีที่จะสามารถมาทำกับธุรกิจ TSW ได้ค่ะเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาค่ะต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนค่ะนะคะแล้ววันนี้ครูธัญญาก็มาแบ่งปันสั้นๆด้วยคุณได้อะไรอีกอ่ะครูธัญญาแบบได้เยอะมากเลยอ่ะ ได้อั่งเปาได้ลุ้นทองได้ลุ้น iPhone ค่ะคุณคะที่คุณเปิดบินเนี่ยแถมยังได้เป็นตัวแทนโดย automatic นะคะ ไม่มีที่ไหนให้คุณมากมากเท่านี้แล้วค่ะคือที่หนึ่งในโลกเลยที่สุดในโลกที่สุดในโลกเลยในโลกเลยคุณคะตื่นเต้น <laughs> ธัญญาบอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะคะซึ่งโอ้โหในรอบ6 ปีเลยนะคะเพราะว่า1 ปีค่ะ ปีอื่นไม่นับนะคะ1 ปีที่ผ่านมาค่ะกำไร330 ล้านแล้วให้ตัวแทนมากกว่า มากเกินกว่าครึ่งค่ะคุณคะมากกว่าครึ่งอีกมากกว่าครึ่งอีกที่ได้มาค่ะคุณคะซึ่งคุณครูสีตามีแต่ให้กับให้ค่ะแล้วใครที่เข้ามาก็คือต้องให้ใจไงให้ใจใจดียังใจงามยังก็ไปเรียนด้วยกันค่ะเพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะคะเราติดกระดุมไปพร้อมกันนี่ก็เพิ่งติดเม็ดที่4ติดกระดุมนี่ไม่ได้เป็นช่างเย็บผ้านะจ๊ะที่รักติดกระดุมคือติดกระดุมในการทำเกี่ยวกับโซเชียลเกี่ยวกับโลกออนไลน์สร้างตัวตนทุกอย่างเลยสอนตั้งแต่เล็บขบยันเส้นผมค่ะคุณคะจรดหนังศีรษะกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยเตลิดหนังศีรษะอีกค่ะมาเส้นผมเลยนะคะซึ่งเราทุกคนอะ มีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์เพราะคุณมีใจหรือเปล่ามีใจคุณก็เนี่ย ขึ้นตำแหน่งโดยที่ไม่ต้องใช้เงินน่ะ เพียงแค่เป็นไงคะเราต้องลงมือทำทำงานค่ะมีเพื่อนมีอะไรเนี่ยโทรหาค่ะโอ้โทรหากันจ้าละวันเลยนะเพราะว่าเราเอาไปให้ไงมันไม่มีแล้วไงซึ่งปิดรับค่ะ Business Owner แค่60คนเท่านั้นเองใครเห็นโอกาสก็คว้าไปนะคะเพราะว่าคนที่เห็นโอกาสเท่านั้นค่ะที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะที่ คุณยังไม่แบบไม่มีงานทำอ่ะคุณได้อะไรคะคุณเข้ามาเรียนติดกระดุมแล้วอ่ะคุณก็สามารถที่จะใช้กล่องของขวัญนะอัพตำแหน่งได้อีกอ่ะภายในเดือนนี้ค่ะคุณขาขึ้นเป็นVIP นะคะ 1,000 ชุดค่ะคุณขา 1,000 กล่องเนาะเอ้ย100ขอโทษที <laughs> ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นย้ายเป็น BO เลยนั่นน่ะเตลิด DO อีก BO อีกพี่น้องตื่นเต้นเด้อ <laughs> บอกเลยว่าธัญญาตื่นเต้นมาหนักมากนะคะ100กล่องเป็น VIP นะคะแล้วคุณได้เข้ามาเรียนค่ะแล้ว ซูเปอร์ VIP นะคะ200กล่องค่ะคุณได้เข้ามาเรียนนะคะได้เข้ามาเรียนติดกระดุมกับครูธัญญานะคะครูพี่ธัญญานะคะจากทำออนไลน์ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นพูดไม่เป็นค่ะพี่น้องอายกล้องกลัวกล้องกัดหัวพอมาเรียนแล้วเป็นไงคะโอ้โหกล้องคือสุดที่รักของเราค่ะคืออภิชาติมือถือของเราค่ะคุณคะเขาเป็นการงานเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหน้าร้านของเราเนี่ยเราก็เข้ามาเรียนรู้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรว่าตื่นเต้นบอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นหนักมากนะคะ แล้วคุณก็จะคาดไม่ถึงจริงๆใช่ไหมอ่ะโอ้ไม่มีละแจกแบบว่า77ล้านค่ะคุณคะ70กว่าล้านที่แจกนี่นะคะแจกให้คุณเลยค่ะถ้าคุณมีใจก็เข้ามาเนาะแล้วสุดคุ้มเลยกับการที่คุณมาเปิดบินตัวแทนเปิดบินตัวแทนคุณจะมาซื้ออีก5ปีอะอีก5ปีคุณมาซื้อคุณก็ยังได้ราคาทุนค่ะคุณขานะคะ ซื้อไปผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าคุณได้กล่องของขวัญไปอะมูลค่า 1,590 บาทจนถึง 8,900 เนาะแล้ว คุณได้เป็นหมื่นอะได้ของขวัญเป็นหมื่นไม่พอยังได้สิทธิ์ลุ้นยังได้สิทธิ์ลุ้นค่ะเพราะว่าตัวแทนค่ะถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรถ 700,000 บาทนะคะ รถน้องโกยทรัพย์นะคะน้องโกยทรัพย์หมื่นล้านนะคะใครก็มีสิทธิ์ลุ้นค่ะถ้าคุณเปิดบินนะคะ เปิดบิน5สิทธิ์เนาะซึ่ง เป็นโอกาสดีของคุณคุณได้เข้ามาเรียนแล้ว100กล่องนะคะคุณได้เปิดบิน100กล่องนะคะ คุณได้เป็น VIP พร้อมกับมาเรียนคอร์สค่ะคอร์ส Millionaire Academy ที่สร้างกำไรหลัก330 ล้านอีกโอ้โหเป็นไงคะโอ้ตับสั่นกันเลยเดียวเห็นไหมล่ะนี่บอกแล้วบอกไม่เชื่อคาดเข็มขัดเอาไว้นะคะไม่งั้นคุณจะแบบว่านั่งไม่ติดค่ะก้นนี่นั่งไม่ติดเก้าอี้นั่งไม่ติดพื้นเลยทีเดียวนะคะซึ่งไม่พอค่ะคุณยังได้เรียนคอร์สอะไรอีกคะคอร์ส TSW ผู้นำหลักล้านค่ะคุณคะ คอร์สผู้นำหลักล้านด้วยนะเรียนแล้วถ้าไม่ได้ล้านได้ไม่ได้100 ล้านไม่ต้องออกมาจริงๆเนี่ยเราก็เรียนไปด้วยกันค่ะเนาะสำหรับคนที่เห็นโอกาสนะคะคุณธัญญามาสั้นๆเนาะมาเนี่ย20 นาทีพอ17แล้ว ซึ่งเราทุกคนค่ะมีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์รับทุกคนเลยโอ้โหเปิดออกมาเป็นไงคะโอ้โหกุญแจน้องMG ค่ะคุณคะรถสปอร์ตตัวท็อปล่าสุดนะคะพร้อมกับกุญแจน้องโกยซับมาอยู่ที่บ้านคุณแล้วคุณจะเป็นยังไงคะรู้สึกยังไงคะโอ้โหตื่นเต้น <laughs> แล้วถ้าเป็นเช็คเงินสดโอ้โหเป็นไงคะคุณคะมีแน่นอนค่ะคุณคะเพราะว่าคุณครูสิตาค่ะอยากให้พวกเราทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าเป็นไงคะจากคนที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทมารวยมารอดกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดตอนนี้อยู่ในคลื่นแสนล้านแล้วค่ะคุณคะนะคะคุณคะไม่ต้องเชื่อค่ะไม่ต้องเชื่อนะคะคุณไปพิสูจน์เอาเองแล้วกันเนาะซึ่งครูธัญญาได้เวลาไปแล้ว <laughs> เอาเท่านี้ใช่ไหมธัญญาเท่านี้ละจ้ะเนาะ ก่อนจะไปเป็นไงคะ ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวดื่มก่อนมา ไม่ได้ละ ก่อนนอนนะคะคุณขาก่อนที่จะสวดมนต์ทำสมาธินอนแล้วก็ดื่มโกโก้ก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทักเข้ามาได้หรือจิ้มลิงก์ได้เลยที่มี ผู้บริหารจัดการทุกท่านทุกคนนะคะ แม่ทัพแม่ทีมทุกคนที่โพสต์นะคะแล้วก็มีลิงก์ให้คุณกรอกสมัครเลยค่ะ สมัครเลยเพื่อผลประโยชน์ของใครคะเพื่อผลประโยชน์ของคุณนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของคุณนะคะธัญญาดื่มโกโก้แล้วกันนะคะ เนี่ยหน้าใสมากเลยดื่มโกโก้เพราะอะไรอุ้ยไม่ต้องบอกเนี่ยที่คุณจะได้รับด้วยเนี่ยทุกอย่างเลย เป็นสินค้าที่แบบว่าสั่งผลิตนะคะ ที่เอามาแจกคุณนะคะ คุณคะไม่ใช่สินค้าที่แบบว่าไม่มีเหลือนะคะ คุณคะเขา pre-order กันไปใครไม่ pre-order ก็ไม่มีไงคะคุณขา แบบนั้นเลยค่ะ คุณขาเนี่ยพอดื่มไปแล้วเราหล่อขึ้นสวยขึ้นจริงๆเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลไง เขามีสารต้านอนุมูลอิสระโอ้ดื่มโกโก้ชานม coffee แบบไหนมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้หุ่นกระชับครูธัญญานี่สวยเอาสวยเอาได้พี่น้อง เมื่อก่อนก็สวยสวยน้อยเดี๋ยวนี้สวยมากค่ะคุณคะ เขาเรียกว่าสวยสร้างได้อ่ะเพราะเรามีผลิตภัณฑ์ดีจริงๆค่ะ <laughs> จริงๆค่ะไม่ได้พูดเกินจริงนะเนี่ย เราคงเป็นสายหวานไม่ได้หรอก <laughs> เราเป็นสายห้าวเซ็กซี่ sexy girl sexy girl จะที่รักนะคะ ไม่รู้เด็กมีคนบอกว่าเซ็กซี่เรามีตลาดบอกเราก็บอกว่าเราเป็นเซ็กซี่อ่ะ เราคือเจ้าหญิงไอทีค่ะคุณคะเก่งทุกอย่างเลยมี4เครื่องเลยยังไม่ได้เชื่อมต่อกันเลย <laughs> จะไลฟ์ทีเดียวยังไลฟ์ไม่ได้พี่น้อง นะคะ คุณขายังไลฟ์ไม่ได้ นะคะเดี๋ยวครูธัญญาไปแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในไลฟ์สดตอนนี้ค่ะ แล้วก็จะเข้ามาย้อนหลังอีก100 ล้านคนค่ะ เพราะว่าคุณมีสิทธิ์เนาะ ใครที่นอนหลับทับสิทธิ์ก็เรื่องของเขา แต่เราบอกว่าเรามีสิทธิ์ค่ะ เรามีสิทธิ์เราก็โอ้โห ลงทุนครั้งเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้ทุนตัวเองเลย คุณก็บอกต่อไปค่ะนะคะ เนี่ยเราต้องเร่งกันแข่งกับเวลาแล้ว เพราะอะไร ต้องแข่งกับเวลาค่ะ คุณขา ป๊าด เพลงอะไรฉันก็ไม่รู้คือกันขอบคุณค่ะ เขาก็จะหลับกันหมดทีคะธัญญา <laughs> อ่ะไปแล้วไปแล้วพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวดื่มยังไม่หมดก็จะไปแล้ว นะคะคุณขา ได้เวลาเดี๋ยวต้องแวะไปที่ช่องTikTok มารอวันนั้นตื่นตาตื่นใจมากคุณขา 29,000 2.9K นะคะ เขามารอครูธัญญาอยู่ค่ะ เขามารอถามคำถามนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เห็นโอกาสจิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ค่ะเดี๋ยวครูธัญญาโพสต์ไปจิ้มลิงก์เลย คือสิทธิประโยชน์ของคุณล้วนๆค่ะนะคะครูธัญญามามอบให้ด้วยใจรักนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย love you.